ในเรื่องการ บวก ลบคูณหารจำนวนเชิงซ้อนพื้นฐานก็ทำเสร็จแล้ว ครูเอาขึ้นโดย Public เป็นสาธารณะนะครับไปใน Resource ครูก็จะมองเห็นเพราะว่า ครู save เป็นสาธารณะ ถ้า save by link ก็ มองไม่เห็นจากภายนอก นอกจากครูคนเดียว นะ เครื่องก็ เจ๊งไป 2-3 วันครูก็ใจหายหมดแล้วก็ ทำไงก็ไม่ได้ต้องไปหา เพื่อนเก่า ตั้งสมัยปี 2537 38 ติดต่อกันมานี่คนนี้ซ่อมคอมให้ นะรุ่นน้องก็ซ่อมให้ใช้ ระบบดูวงจรเล็กๆน้อยๆมองเห็นหมดเพื่อนขยายหลาย หลายหลายนั่นนะเดี๋ยวนี้ PC ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนั่นบอกนะมีแต่โน้ตบุ๊กที่มาซ่อม ยังสานั่ง ก็คุยให้ฟังใครจะอยู่แถวกรุงเทพก็ติดต่อได้คนนี้นี่ไม่ผิดหวังเลยนะ ประสบการณ์ตั้งแต่จบมาก็ทำด้านนี้โดยตรงนะ ตั้งร้านตั้งแต่ปีเท่าไหร่35 34มั้ง ตั้งแต่คอมพิวเตอร์สีเข้ามา ก็เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่าตรงนี้ก็เป็นแบบ ตัวอย่าง อัตโนมัตินะทำด้วย GeoGebra Classic 5 เวลาใช้ก็เข้ามาในเฟซครูเนี่ยแหละก็คลิกตรงนี้มันก็เปิดเต็มจอเลย คลิกตรงนี้ การใช้บวกก็จะมีการบวกการลบคูณหารนี่ก็เป็นเมนู อยากจะเรียนอะไรก็คลิกตรงนี้นะมันจะ active ถ้าตรงนี้มันเป็นปุ่มใหญ่ๆ แล้วก็เลื่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ นะเนี่ยการบวก เราไม่ต้องไปเขียนกระดานเอาขึ้นโน้ตบุ๊กหรือจะใช้สมาร์ทบอร์ดก็ได้ นะการบวกก็เอาส่วนจริงบวกส่วนจริงเปิดวงเล็บ นะลบ4บวก6ก็ได้ลบ2นะ i บวก 4i ก็ได้ไปไหนนะดูเนี่ยตอบแล้วเห็นไหมง่ายๆเดี๋ยวดูเมนู การลบทำยังไง สะดวกมากนะโจทย์เป็นพันเป็นหมื่นกูไม่รู้อะมาทดลองดูนะ ไม่มีในโลกอะพูดจริงๆนะ บวกกันแล้วก็เอาส่วนจริงลบส่วนจริงส่วนจินตภาพใช่ไหมถอดวงเล็บ ถูกเป๊ะๆมันอัจฉริยะโปรแกรมตัวเนี้ยตัวอื่นอาจจะมีแต่อันเนี้ยมันใช้ง่ายกว่า แต่ก็ต้องฝึกนะต้องฝึก เห็นไหมเอาส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพก็ได้ไปเลย6บวก 6i ตอบและในการลบ ดูการคูณการคูณก็ ง่ายๆเหมือนกันสอนง่ายไม่ต้องเขียนใน วิธีการนำไปสอนก็ขึ้นจอเดียวคนเดียวคนแล้วให้ก็โจทย์ให้เด็กคนไหนคุยให้มันทำข้อนั้นคนนั้น มีการคูณคูณยังไง เอาตัวนี้คูณตัวนี้ได้นี่ เอาตัวนี้คูณบวก 3i ก็ได้นี่เห็นไหมครับต่อไป i คูณเอา i เนี่ยคูณกับตัวนี้ก่อนจะได้ i คูณลบ i ก็ได้นี่ไหม แล้วก็ i อยู่นี้เห็นไหม ง่ายไหมล่ะ เห็นไหมง่ายเลยทีละส่วนเห็นไหมทีละส่วน คิดทีละส่วนละส่วน เด็กไม่เข้าใจก็ถอยหลังไว้อ่ะต้องบรรทัดไหนลูกมาไม่เข้าใจอ่ะถอยหลังให้ดู เห็นนะส่วนจริงบวกส่วนจริงส่วนอิสรภาพบวกส่วนอิสรภาพก็ตอบ นะจำนวนเชิงซ้อน z i i z 1บวก z i คูณ z 2ได้9ลบ 12 i มันต้องทำบ่อยๆถ้าเด็กไม่เก่งถ้าเด็กเก่งมัน2เที่ยวมันก็รู้ เด็กอ่อนบางที10เที่ยวยังไม่ได้เลยนะกับเมนูอันสุดท้าย อันสุดท้ายนี่ก็ยากหน่อย ต้องหา conjugate conjugate คืออะไร นะอธิบายไม่เสร็จไงดังนั้นเนี่ย z 2หา conjugate ก็คือเครื่องหมายตรงข้ามตรงกลางนะถ้า z 2หรือ c 2เลย พูด c หรือ z ไม่รู้อ่านเนี่ย z ลบ5อ่ะมัน conjugate มันก็คือ7บวก 5i นะก็เอา conjugate คูณล่างคูณบนใช่ไหม เนี่ยได้ไหมข้างล่างคูณกันก็ได้ผลบวกกำลังสองเป็นสูตรมันไง ข้างบนก็คูณกันตามปกติ ใช่ไหม บวกเสร็จอันนี้ข้างล่างบวกตัดไปในส่วนอย่างต่ำได้ด้วยนะถ้าตัดได้ก็ตัดไงไม่ตัดไม่ได้ก็ตอบเนี่ย นั่งโจทย์ไม่อั้น นะ ลองดูนะเคลื่อนไป เห็นนะสะดวกสบาย นะใช้ได้เลยใครมาผ่านมาไม่เป็นไรครูฉลองในการคอมพิวเตอร์ฟื้นคืนชีพมาได้ดีใจมากนึกว่าข้อมูลครูเจ๊งหมดแล้วแต่มีบางตัวที่หายไป แต่ส่วนมากอยู่นะโอเคนะ